สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคาสองบาทรัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียน ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ ก็มาฟังข้อมูลของเหรียญก่อนนะครับ ก็เป็นเหรียญชนิดโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ โลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นั้นก็จะเป็นสีทองเหลืองแบบนี้นะครับแต่ไม่ใช่โลหะทองเหลืองนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นโลหะทองเหลืองนั้น ก็จะเป็นโลหะผสมระหว่างทองแดงผสมกับสังกะสีนะครับ ถึงจะเป็นโลหะทองเหลืองนะครับ แต่โลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นั้นก็เป็นโลหะผสมเช่นกันนะครับ แต่จะมีส่วนผสมดังนี้นะครับ ทองแดง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อลูมิเนียม หกเปอร์เซ็นต์ นิกเกิล สองเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นั่นเองนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก สี่ กรัมนะครับ ส่วนด้านขอบนะครับ ก็เป็นขอบเฟืองสลับเรียบนะครับ ส่วนลวดลายบนเหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองดูแล้วอาจจะรู้และทราบอยู่นั้นผมก็จะไม่พูดเยอะนะครับ คลิปจะยาวนะครับ ด้านที่ได้ชมอยู่นี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาชมทางด้านหลังของเหรียญบ้างนะครับ ครับด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระบรมบรรพตวัดสระเกศราชวรมหาวิหารนะครับ อยู่กรุงเทพมหานครนะครับ วัดนี้ เหรียญสองบาท ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ติดอันดับผลิตน้อย อันดับที่หกในเหรียญสองบาทรัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียนนะครับ แต่จำนวนการผลิตนั้นเยอะมหาศาลเลยนะครับ จำนวนการผลิตนั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านเหรียญนะครับ จึงทำให้เหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถ้าเป็นเหรียญปกติ ที่ไม่ได้มีลักษณะพิเศษอะไรนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ยังไม่มีราคานะครับ ยังขายไม่ได้นะครับ ยังไม่เป็นที่นิยมนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกตินะครับ ราคาก็จะอยู่ที่เท่าหน้าเหรียญเช่นเดิมนะครับ ก็คือสองบาทนะครับ แต่เหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ มีแบบที่ได้พบเจอแบบที่มีราคาแพงอยู่นะครับ ถ้าสภาพสวยๆนั้น เหรียญละ สองพัน บาทเลยนะครับ นั่นก็คือเหรียญต้องเป็นสีเงินทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ใช่เป็นสีทองเหลืองแบบนี้นะครับ ต้องเป็นสีเงินทั้งเหรียญเลยนะครับ แล้วก็แม่เหล็กจะดูดไม่ติดด้วยนะครับ ถึงจะมีราคานะครับ เหรียญต้องเป็นสีเงินทั้งหมดนะครับ แล้วก็แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ จึงจะเป็นเหรียญที่ มีการพบเจอและก็มีราคาแพงนะครับ